ต้นไม้
ค่ะ เอาแม่ซื้อแม่ซื้อ ลูกชิ้น แม่ซื้อลูกชิ้นค่ะ
ไม่ใช่สุขสีดำ
ค่ะย่างให้แม่เลยค่ะลูก ย่างย่างให้แม่เลยค่ะ
เออย่าง
ค่ะ เอาแล้วแม่เอาเอากุ้งด้วย เอากุ้ง กุ้งด้วยค่ะ
เอาชิ้นอ่ะ
ค่ะ เอาเอาใส่น้ำปลาด้วยค่ะ เอาใส่น้ำปลาเอาใส่ใส่ซอสด้วย ใส่ใส่ซอสด้วยค่ะ โอเค ใส่ซอสแล้วก็ แล้วก็แม่แม่เอา เอาเอาเห็ดด้วยค่ะ เอาเห็ดย่าง
แต่ชุด
ค่ะ ใส่ใส่ใส่ซอส ด้วย อ่า ค่ะ ใส่เยอะๆ เค็มๆเลยค่ะลูก ใส่ซอสพริกด้วยค่ะ
แต่สีเขียว
ค่ะ ใส่สีเขียวด้วย อร่อย
แต่น้ำตาล
ย่างย่างย่างไฟร้อนไหม อ่าพริกด้วยพริกด้วยกลับด้านด้วยลูก อืม
เอชุด
ค่ะ
ใส่ แต่สีเขียว
ค่ะ ไม่เอาปลาหมึกด้วยนะลูก
เอาชิ้นอ่ะ
ค่ะ เอาชิ้นด้วยเอาปลาหมึกด้วยค่ะ